มีใครเคยสงสัยไหมคะว่ามนุษย์มาจากที่ไหน และ วันหนึ่งเราจะไปที่ไหน คนส่วนใหญ่คิดว่าเราเกิดมาจากการทรงสร้างของ ลิงนะคะซึ่งเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยก่อน เราก็คิดว่าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้แต่มนุษย์นั้นไม่ได้มาจากสวรรค์ นะคะและไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดอย่างเป็นสิ่งที่เรานั้นได้มีความรู้ที่ผิดมาโดยตลอดว่ามนุษย์นั้นเวียนว่ายตายเกิดเรามาจาก ที่ที่เราเคยมาอาจจะเป็นนรกหรือสวรรค์หรือภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง ที่มนุษย์คิดอย่างนั้น แต่สิ่งวันนี้ที่เรากำลังจะมานะคะมีความสนใจกันก็คือมีคำถามว่า มนุษย์นั้นมาจากสวรรค์หรือเปล่าอาจารย์นะคะมีคำมาถามว่าเราคิดว่าเรามาจากสวรรค์แล้ววันหนึ่งเราจะกลับไปที่สวรรค์จริงๆแล้วใช่หรือไม่ใช่นะคะให้เรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าดีกว่านะคะว่าวันนี้นะคะพระเจ้าสอนอะไรเราและพระเจ้าได้ สร้างโลกมานะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าพระเยโฮวานั้นได้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินและโลกทั้ง หกวันนะคะและวันที่เจ็ดพระองค์ก็ได้ทรงพัก พระเจ้าได้สร้างมนุษย์นะคะพระยาเวห์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงขี้ดินจากพื้นดินระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขามนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิต นะคะพระเจ้าสร้างมนุษย์จากผงขี้ดินพี่น้องคะปั้นขึ้นมาแล้วก็ใส่ลมปราณของพระองค์ลงไปทำให้มนุษย์นั้นเกิดขึ้นมาเป็นชายที่มีชื่อว่าอาดัมนะคะแล้วส่วนผู้หญิงนั้นมาจากไหนพระยาเวห์ทรงตรัสว่าการที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ได้เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นสัตว์ทุกชนิดในท้องทุ่งและนกทุกชนิดในท้องฟ้าจากดินแล้วทรงนำมายังชายนั้นเพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นจึงตั้งชื่อสัตว์ทุกชนิดที่เรียกว่าชีวิตว่าอย่างไรสัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น ชายนั้นจึงตั้งสัตว์ใช้งานทุกชนิดและนกในอากาศ และสัตว์ป่าทุกชนิดแต่ชายนั้นยังไม่พบคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขา แล้วพระยาเวห์พระเจ้า จึงทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงหนึ่งซี่ของเขาออกมาแล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูก ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระยาเวห์พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้นพระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิงแล้วทรงนำมาให้ชายนั้นชายนั้นจึงว่านี่แหละกระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเราจะเรียกคนนี้ว่าหญิงเพราะคนนี้ออกมาจากชายเพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันกับภรรยาและเขาทั้งสองจึงเป็นเนื้อเดียวกันผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่ทั้งสองคนและไม่อายกัน ในพระธรรมปฐมกาลนะคะบทที่สองนะคะพี่น้องที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นี้ จึงทำให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างมนุษย์นะคะแล้วก็สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินและโลกแสดงว่า มนุษย์แต่ละคนไม่ได้ เกิดมาจากลิงนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจากภพภูมิไหนเลยแต่เป็นการทรงสร้างของพระเจ้า และเมื่อมนุษย์นะคะล้มลงในความบาปจึงนำบาปเข้ามาสู่ในโลกใบนี้ แล้วก็ทำให้มนุษย์ที่เกิดมานั้น กลายเป็นบาปมีบาปติดตัวนะคะบาปนั้นนะคะส่วนทางความเชื่อเก่าๆนะคะก็จะบอกว่าเอ่อเรานั้นนะมีบาปเป็นเผ่าพันธุ์แต่ส่วนทางคริสเตียนนั้นได้บอกว่าเราเกิดมาเป็นคนบาปนะคะ โดยบาปนั้นน่ะนะคะเรา เอ่อ ไม่ได้เป็นผู้กระทำก็จริงแต่มันเป็นคำสาปที่พระเจ้าได้ทรงตรัสแล้วไม่มีใครสามารถล้างชำระได้ ฉะนั้นจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเราไม่ได้มาจาก การเวียนว่ายตายเกิดมาจากภพภูมิไหนใดๆทั้งสิ้นเราอยู่ในโลกใบนี้เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกพระเจ้าก็สร้างมนุษย์ให้อยู่ในโลกใบนี้นะคะแต่มีบางคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้าได้ตรัสว่าเราได้ เลือกเจ้าไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ครรภ์มารดาก็หมายถึงโลกนี้เหมือนกัน นะคะขณะที่คุณพ่อคุณแม่เรานะคะมีแต่งงานกันมี ความสัมพันธ์กันแล้วก็เกิดมีบุตรขึ้นมา ถ้ามนุษย์คนใดที่พระเจ้าได้ทรงเลือกนะคะพระเจ้าก็ได้ทรงดูแลเรารู้จักเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะคลอดออกมานะคะพระองค์ได้ทรงเป็นผู้สร้างเราทุกคนนะคะเพราะว่ามนุษย์นั้นมาจากพระเจ้า ฉะนั้นจึงอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่าเราทุกคนนะคะที่ต้องเกิดมาอยู่ในโลกใบนี้เพื่อ นั้นน่ะเราจะได้เลือกนะคะความดีกับความบาปนะคะความชั่วกับความบาปนะคะแล้วก็เลือกพระเจ้าหรือจะเลือกนะคะรูปเคารพฉะนั้นเมื่อเราเลือกพระเจ้าวิญญาณของเรานะคะก่อนที่เราจะรู้จักพระเยซูคริสต์เราก็เป็นวิญญาณของความบาปใช่ไหมคะเป็นวิญญาณที่ตายแล้วไม่เป็นวิญญาณที่ไม่สามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ นะคะแต่เมื่อเราเลือกพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้าของเราเราจึงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเมื่อเราพับรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเรากลายเป็นประชากรของสวรรค์เราจึงสามารถสั่ง ให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปสั่งให้คนเจ็บป่วยหายคนตายฟื้นนะคะเราสามารถมีฤทธิ์เดชเราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ได้โดยที่เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ในการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์นะคะการที่เราเข้าติดสนิทกับพระองค์เราสัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้พี่น้องแล้วหน้าอีกอันนึงที่เป็นหน้าเอ่อเป็นเป็นสิ่งที่เอ่อที่ น่าสนใจนะคะก็คือ พระเจ้าองค์เดียวจะสามารถนะคะรู้จักเราได้ทุกคน นะคะพระองค์มีความสัมพันธ์กับเราเป็นส่วนตัวได้กับเราทุกคนนะคะแล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือเราได้มนุษย์กี่พันล้านคนในโลกใบนี้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ต่ำกว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละแน่นอนนะคะแต่แล้วทำไมพระเจ้าของเรานั้นน่ะ พระเจ้าองค์เดียวนะคะแต่สามารถรู้ใจเราพี่น้องคอยช่วยเหลือเราคอยดูแลเรา ลองพี่น้องลองไตร่ตรองเรื่องนี้ดูสิคะว่ามันเป็นการอัศจรรย์มากมายขนาดไหน ที่จะทำให้นะคะพระเจ้านั้นรู้จักเราได้และคอยช่วยเหลือคอยปลอบประโลมหัวใจคอยดูแลนะคะแล้วยังนะคะให้พระพรกับเราด้วยคอยอวยพรเรานะคะเมื่อเราปรารถนาสิ่งใดนะคะแล้วเมื่อเราทำสิ่งที่ดีพระเจ้าก็อวยพรมากขึ้น ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเรามาเราไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดกินไก่มากเกิดมาเป็นไก่กินหมูมากเกิดมาเป็นหมูฆ่าป่าตายเยอะนะคะสมัยก่อนก็เลยเกิดมาชาตินี้มีเวรมีกรรมกับป่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงสร้างเรามาแล้วเมื่อเราเกิดมาแล้วฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องดำเนินชีวิตนะคะเรามีแสงสว่างเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนำวิญญาณของเรานะคะเมื่อเราจากโลกนี้ไปวันหนึ่งเราก็จะพบพระเยซูคริสต์เราจะกลับนะคะไปเราจะไปที่บ้านนะคะที่พระเจ้าทรงสร้างไปให้คือเป็นบ้านนิถาวรนิรันดร์ในชีวิตของเรานะคะนั้นวันนี้ที่เราเกิดมา เรา ที่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเลือกนะคะเราต้องเลือกที่จะชนะความบาปเลือกที่พระเยซูคริสต์เพื่อพระองค์จะทรงชำระบาปให้กับเราและเมื่อวันหนึ่งนั้นเราก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์กับพระองค์นะคะนี่คือสิ่งที่คริสเตียนนะคะควรตระหนักและก็มีความเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้มาจากภพภูมิไหนหรือสวรรค์เราเกิดจากโลกนี้นะคะซึ่งเป็น ที่พระเจ้าทรงสร้างพระเจ้าในพระธรรม พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกจึงกล่าวว่านะคะพระ บิดาทรงรักโลกจึงได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาและผู้ที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องคะการที่ พระบุตรนั้นน่ะนะคะพระเยซูคริสต์นะคะได้มาเกิดบนโลกใบนี้และพระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อจะไถ่บาปให้กับเราได้ล้างชำระบาปให้กับเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันดีไหมคะพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะขอหวังว่า บทเรียนนี้จะหนุนใจพี่น้องและจะให้พี่น้องมีความเข้าใจแล้วเราพบกันใหม่ ใน คลิปต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ